เขาพูดว่าทำไมต้องมองเรื่องทรงผมนะทำไมต้องมองเรื่องทรงผมทำไมไม่มองในสิ่งที่อยู่ในสมองใช่ครับเขาพูดถูกครับเขาสอบแพทย์ติดเป็นห้องห้องของเรามีแพทย์ติดสักห้องไหมฮะฉะนั้นเมื่อเรายังทำไม่ได้เราก็ไม่ควรจะมีสิทธิ์มีเสียง
แล้วกูเพิ่งไปตัดผมมาด้วยครับ <laughs> กูตัดผมมากูงึดเลยนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ SkizzTV นะครับ รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับ วันนี้เราอยู่ประเด็นเรื่องทรงผมนะครับนะฮะมีหัวให้ปลูกผมนะครับ ก็เป็นคำพูดที่มีมานานแล้วนะครับ มีหัวให้ปลูกผมเนี่ย ก็สำหรับในวันนี้ครับ เราจะมาพูดเรื่องประเด็นทรงผมนะครับ จากในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นคลิปที่ผมเพิ่งเห็นในโซเชียลวันนี้เลยนะครับ ก็เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยก็พูดหน้าเสาธงเนี่ยพูดว่า
เขาสอบแพทย์ติดเป็นห้องห้องของเรามีแพทย์ติดสักห้องไหมฮะแต่ของเราเนี่ยยังทำแบบนั้นไม่ได้
ประมาณว่าเหมือนด่าตัวเองด้วยนะครับ ว่าแบบแล้วครูไม่สอบติดแพทย์นะครับ ครูมาพูดเรื่องทรงผมทำไมอ่ะใช่ไหมถูกไหมฮะแล้วครูยังไม่ติดแพทย์เลยอ่ะทำไมครูต้องมาพูดว่าเด็กนักเรียนต้องตัดผมสั้นแล้วถึงจะเป็นแพทย์แล้วจะเป็นบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้นะครับก็เป็นประเด็นที่ มาปี 2022 นะครับผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนที่เป็นครูวิชาชีพนะฮะที่คิดแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ
ทำไมต้องมองเรื่องทรงผมทำไมไม่มองในสิ่งที่อยู่ในสมอง
อาจารย์คนนี้เขาเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ คือแกก็พูด topic มานะครับว่าทำไมต้องมองเรื่องทรงผมถูกไหมทำไมต้องมองเรื่องทรงผมทำไมไม่มองสิ่งที่อยู่ในสมอง มันถูกครับประโยคนี้ถูก
ใช่ฮะเขาพูดถูกครับ
แล้วก็บอกว่าเขาพูดถูกด้วยนะแต่ก็ยกตัวอย่างนะครับว่า
เขาสอบแพทย์ติดเป็น
สอบติดแพทย์กันเป็นห้องๆแล้วก็เหมือนเอาคำว่าสอบติดแพทย์เป็นห้องๆมาด่าลูกศิษย์ตัวเองเว้ย คือ
ห้อง
มันโคตรไม่ make sense เลยนะครับว่า
ของเรามีแพทย์ติด
สอบติดแพทย์แล้วคือจะทำอะไรก็ได้เหรอเอาคำว่าแบบสอบติดกับไม่สอบติดมาด่าเด็กที่กำลังพยายาม สอบเข้ามหาลัยอยู่เว้ยว่าแบบพวกมึงแม่งกาก ถูกไหมคือการที่ครูคนเนี้ยพูดแบบนี้นะครับประมาณว่าด่าทุกคนในโรงเรียนตอนเนี้ยที่นั่งอยู่หน้าเสาธงเนี่ยประมาณว่าลูกศิษย์มึงแม่งกากทุกคนเลยนะครับสู้โรงเรียนอื่นไม่ได้นะครับสอบติดมหาลัยเป็นห้องๆ
เป็นคณะวิชาในมหาลัยเป็นห้อง
เห็นไหม
แต่
แต่ของเราเนี่ย
ของเราเนี่ยยังทำแบบนั้นไม่ได้
ของเรายังทำอย่างนั้นไม่ได้โอ้โหคุณครู
ฉะนั้นเมื่อ
บัดซบสุดๆเลยนะครับนี่คือความคิดเห็นของคนที่เป็นครูมาได้ยังไงวะนะครับคือแกน่าจะสอนมาหลายปีนะฮะแต่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะมีคำพูดที่ออกมาแบบนี้ จากปากคนที่เป็นครูเลย นะครับคืออันเนี้ยน่าจะเป็นเขาเรียกว่าครูวัยนะครับรู้จักคำว่าครูวัยไหมฮะลองพูดคำว่าครูกับคำว่าวัยเร็วๆนะครับครูวัยนะครับนั่นแหละน่าจะเป็นครูประเภทนั้นนะครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องทรงผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากๆเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คนดูนะครับ นายอาม นายอาม รุ่นพี่ผมปีหนึ่ง เนี่ยไอ้นี่ แต่ก่อนนี้ชอบทำทรงผม แบบนี่ฮะ แต่ก่อนพี่อาร์มเขาจะไว้ทรงผมแบบนี้นะครับ คืองี้เราก็ต้องด่าพี่อาร์มใช่ไหมพี่อาร์มพี่แม่ง ไม่ติดหมอเฉยพี่จะพูดเรื่องการเมืองไม่ได้นะพี่ไม่ติดหมอไง พี่จะพูดเรื่องทรงผมพี่ห้ามพูดเรื่องทรงผมนะแล้วพี่ถึงจะพูดเรื่องทรงผมได้นะเว้ยเข้าใจป่ะเพราะพี่ไม่ติดแพทย์นะครับ <laughs> โทษนะพี่ ผมล้อเล่นนะผมแค่นึกถึงว่าพี่อาร์มแกเป็นคนที่คือถ้าแกได้ฟังข่าวนี้เนี่ยแกน่าจะชอบมากเลยนะครับคุณผู้ชมไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยเน่เรื่องทรงผม อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่เลยครับ นี่ครับโอ้โห ทำไมมึงไม่ตัดทรงนักเรียนไว้โง่เอ้ยนะมึงคิด สูตรระเบิดปรมาณูเนี่ย ต้องตัดหัวเกรียนหรือว่าตอนที่แบบมันคิดสูตร ปรมาณูมันอาจจะตัดหัวเกรียนก็ได้นะครับใครไม่รู้ทีนี้มาเข้าเรื่องเลยคุณผู้ชมนะครับเข้าเรื่องจากอาจารย์เมื่อกี้นะครับก็แกคงประมาณว่าแบบมึงไว้ผมยาวเนี่ยมึงเรียนเก่งขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็สำหรับผมนะการไว้ ทรงผมที่เราพึงพอใจแม่งมีผลกับการเรียนเชี่ยๆเลยนะเว้ย นะฮะมันมีผลกับความมั่นใจในใจนะครับว่าเราจะไม่กังวลเรื่องนี้นะเอายกตัวอย่างเอาอาจารย์แดงอ่ะ
กูทำให้มึงดูเท่ไหม มึงอยากเต้นมึงอยากหมุนตัว
วิโรจน์ก้าวไกล วิโรจน์ก้าวไกลเป็นผู้ว่ากทม
จารย์แดงกีตาร์นะครับสอนธรรมะโอ้โหกระตุกจิตกระชากใจนะผมบอกได้เลยว่าอาจารย์คนนี้นี่มันที่สุดเลยฮะ number one ของวงการแล้วนะครับก็อาจารย์แดงนะฮะลองคิดสภาพดูนะครับอาจารย์แดงมีผมยาวใช่ไหมผมยาว เป็น character ของเขานะฮะเขาแบบรู้สึกว่าทรงผมนี้แม่งใช่สำหรับเขาแต่ลองให้อาจารย์แดงมึงโดนจานก้อนผมแล้วมึงไปตัดหัวเกรียนดินะอาจารย์แดงก็จะมาในสภาพโล้นอย่างนี้นะฮะถ้าอาจารย์แดงนะโดนบังคับให้ตัด ทรงโล้นอย่างนี้นะตั้งแต่เด็กเนี่ยผมว่าปัจจุบันแกน่าจะเล่นกีตาร์ไม่ออกนะฮะเชื่อผมไหมนะครับนี่คือความที่ทำให้เรามั่นใจ ทรงผมเนี่ยมันมีผลกับการเรียนนะโว้ยนะฮะอย่าคิดว่าแบบมึงตัดหัวเกรียนแล้วจะทำให้ทุกคนเรียนเก่งบางคนไม่โอเคถูกป่ะครูเองก็ไม่ได้สอบติดหมอแล้วครูมาพูดเรื่องทรงผมกับนักเรียนทำไมถูกไหมครับก็วันนี้เราจะมาพูดเรื่องทรงผมคุณผู้ชมนะครับสมัยก่อนกับสมัยนี้เว้ย มัน มีกฎหมายที่ต่างกันปัจจุบันใช่ไหมคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันกระทรวงการศึกษารู้สึกว่าจะออกกฎหมายใหม่บอกว่าให้นักเรียนชายสามารถไว้ผม ลองทรงได้นะครับไม่ใช่แบบหัวเกรียนมากแล้วสมัยก่อนนี่โอ้โหเด็กหัวเกรียนนี่เขาไว้กันถึงตรงนี้เลยนะเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาเริ่มผมเนี่ยให้งอกมาตั้งแต่แค่ตรงนี้นะที่เหลือข้างหลังนี่แบบโอ้โหเกรียนจัดเลยนะครับแม่งทรงเชี่ยอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็ผู้หญิงเนี่ย เด็กโดยเฉพาะตั้งเริ่มตั้งแต่เด็กประถมนะหูไว้เกินติ่งหูมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เป็นคล้ายๆทรงผมหัวเห็ดนะคุณผู้ชมเข้าใจว่ามันก็รู้สึกแบบมันก็เกินไปนะครับซึ่งไอ้ความที่มันเป็นแบบเนี้ยคุณผู้ชมผู้ชายไว้สั้นผู้หญิงไว้สั้นแบบเนี้ยมันเกิดมาจากสมัยก่อน ที่ยาสระผมมันหายากนะครับสมัยก่อนยาสระผมมันหายากมากมันก็เลยมีการ ไม่สระผมนะครับของเด็กนะเด็กไม่สระผมเหงื่อเต็มนู่นนี่นั่นไปวิ่งมาใช่ไหมแล้วก็เหงื่อนะครับแล้วเด็กก็ไม่มียาสระผมสระนะครับมันก็เลยเกิดเป็นโรคเหา รู้จักโรคเหาไหมมันจะเป็นตัวเหาเล็กๆนะครับตัวเล็กๆไปอยู่บนหัวแล้วก็กินอาหารจากหนังศีรษะเราอะแล้วมันก็กระโดดนะฮะจากหัวคนหนึ่งไปอยู่หัวอีกคนหนึ่งได้นะครับเขาก็เลย บอกว่ากำหนดว่าเด็กเนี่ยต้องตัดผมสั้นเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นเหาไงเราจะได้แบบรู้ว่าใครเป็นเหาหรือไม่เป็นเหาอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างแรกนะฮะผมเนี่ยเป็นคนที่อยากจะมีทรงผมผู้ชายนะฮะผู้ชาย แม่งรวมถึงผู้หญิงด้วยอยากจะมีทรงผมวัยเรียนที่แบบ ประมาณเนี้ยให้มันพอใจเว้ยกูพอใจประมาณนี้เว้ยกูไม่ได้อยากไว้ผมยาวแบบผมไม่ได้อยากไว้ผมยาวแบบตู้มเป็นอะไรหย่อยๆหย่อมหย่อยนะฮะหรือไม่ได้อยากจะไว้ยาวเป็นลากไซเหมือนผู้หญิงเหมือน อะไรนะ เอเลนเยเกอร์ตอนโตอะไรอย่างงี้ผมไม่ได้อยากไว้ผมยาวนะครับผมแค่อยากจะไว้ที่มันเป็นทรง พอประมาณ ให้มันรู้สึกว่ากูไม่ได้กังวลเรื่องทรงผมกูแล้วกูพอใจตรงนี้เว้ยแล้วก็ไปโฟกัสกับการเรียนเว้ย กลับกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหม สมัยผมนะแม่งโดนก้อนผมเว้ยไอ้เหี้ยแม่งเป็นการอะไรที่แบบ แม่งทำให้เด็กเสียความมั่นใจในตัวเองสัสๆเลยนะเว้ยการโดนตัดผมเนี่ยคุณผู้ชมรู้ป่ะว่าการตัดผมสมัยนี้ยังดีนะมีกล้องตัดผมปั๊บใช่ป่ะ เด็กถ่ายปั๊บครูแม่งโดนพิจารณาเลยว่าเอ้ยแม่งตัดเกินเหตุแต่สมัยก่อนมันไม่มีอย่างนี้นะ สมัยผมนะคุณผู้ชมนี่ผมจะบอกให้ คุณครูเนี่ยแม่งมาตัด แม่งตัดแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ยคุณผู้ชม แล้วก็ตัดตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ให้มันเป็นแบบ โอ้โห ตัดปั๊บ แล้วก็ตัดข้างหลังด้วยข้างหลังคุณผู้ชมเข้าใจไหมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมดูฮะแต่ละภาพโอ้โหโดยเฉพาะน้องคนนี้เนี่ยเห็นว่าโดนตัดตรงนี้มันจะบ้าเข้าใจไปครับเด็กนอกจากเด็กเซ็งมันเป็นปมเด็กเลยนะครับคือปมเด็กเนี่ยถ้าตัดงี้ปั๊บเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าอนาคตน้องเขาอยากจะไว้ยาวให้ได้ที่สุดเลยนะครับก็คือแบบต่อให้มีครูมีอะไรมาตัดหัวเขาเขาก็จะหนีเรียนเพื่อไม่โดนตัดผมเว้ยเชื่อผมไหมเด็กหนีเรียนนะครับหนึ่งในปัญหาของเด็กหนีเรียนกลับบ้านหนีครูไม่เข้าเรียนเนี่ยมาจากทรงผมนะคุณผู้ชมรู้ป่ะ ครูนะใครที่เป็นครูรุ่นใหม่ๆนะเป็นแฟนคลับผมนะครูฟังไว้นะเว้ยการที่ตัดผมเด็ก แล้วเด็กเสียทรงเลยเนี่ยทำให้เด็กหนีเรียนนะครับเชื่อผมนะครับผมเป็นเด็กประเภทนั้นมาก่อนนะครับ แล้วอย่างในภาพนะฮะคือตัดแบบนี้นะครับตัดข้างหน้าแล้วเด็กจะไปแก้ทรงผมแก้ไงอ่ะเนี่ยฮะ มึงไถอะมึงไถแบบนิดเดียวก็ได้ ไถอย่างเงี้ย มึงบ้ามากกว่าเด็กจะกลับไปถึงบ้านเด็กต้องผ่านสายตากี่คนน่ะถูกป่ะมีกี่คนที่ต้องมองเขาอ่ะที่แบบหัวเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเด็กผู้หญิงก็โดนนะครับเด็กผู้หญิงคือแบบเนี่ยโดนไถแบบจะบ้าให้เด็กผู้หญิงไถมาขนาดนี้แล้วอย่างเงี้ย นะฮะบางคนก็แบบโดนเนี่ยโดนกลายเป็นทรงผมบ๊อบไปเลยมันเลยกลายเป็นปมที่แบบมันไม่ใช่เรื่องในสมัยปัจจุบันนะครับที่จะมาตัดผมเด็ก แบบนี้นะฮะผมเลยบอกให้ว่า การที่ตัดผมเด็กเนี่ยมันทำให้เด็กเสียความรู้สึกแล้วก็ไม่อยากเข้าเรียนแล้วก็หนีเรียนนะครับผมกล้าพูดเลยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องนะเนี่ยผมตัดผมตัดประมาณนี้ผมพอใจเว้ยผมพอใจที่จะไว้แบบนี้เว้ยนะเป็นเพราะว่าผมไว้ผมยาวแล้วผมเคยไว้ผมยาวใช่ปะ ผมรู้สึกว่าเวลานอนปั๊บเนี่ยผมมันดึงผมมันเวลามันโดนกับหมอนใช่ปะผมมันดึงไปข้างหลังแล้วกิ้งไปกิ้งมาเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอึดอัด แล้วพอผมข้างหน้าผมมันไว้มาจนถึงตรงนี้ใช่ปะไว้ยาวๆมันแทงตานะผมมันเส้นเล็ก นะคุณผู้ชมครับเส้นเล็กมากมันแทงตาผมก็เลยต้องไปตัดออกแบบนี้ไงคือผมพอใจประมาณเนี้ย เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นการที่แบบให้เด็กไว้ผมเนี่ยมันต้องมี limit ก็คือกระทรวงเนี่ยเขากำหนดมาแล้วประมาณนี้เด็ก โอเคเด็กน่าจะพอใจกันประมาณนี้เว้ยแต่ครูแม่งไปตัดซะแบบ เหมือนตัดเหมือนพ่อมึงตายอ่ะอันนี้มาบ่นต่อนะครับก็ เวลาที่ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยผมโดนคุณครูตัดผมนะ ตอนสมัยผมยังเด็กอยู่นะครับครูมัธยมนะฮะ ไถเนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นไปเลยนะ ขึ้นไปยันข้างบนเลยนะฮะ ไถอย่างเงี้ยใช้ปัตเตอร์เลียนไถนะครับโรงเรียนผมสมัยก่อนนี่แม่ง ใช้ปัตเตอร์เลียนแกล้งนักเรียนนะปัตเตอร์เลียนแบบมีแบตเตอรี่เคยเห็นป่ะที่มันพกพาไปไหนก็ได้นะครับน้อยครั้งที่จะโดนกรรไกรตัดนะครับแต่ว่าบางคนก็ใช้กรรไกรตัดข้างหน้าเลยนะครับก็ เนี่ยพอมันเป็นผมแหว่งๆปั๊บใช่ป่ะอันนี้โรงเรียนผมนะฮะโรงเรียน นี่คือโรงเรียนผมเว้ย โรงเรียนที่ ผลิตศิษย์เก่าออกไปรับใช้ชาติอย่างทรนงองอาจดุจราชสีห์นี่เป็นโรงเรียนที่ดีครับไม่ได้ว่าโรงเรียนแต่ว่าครูบางคนนะครับในโรงเรียนนี้มันจะมีหัวครูหัวโบราณ นะก็คือโรงเรียนใหญ่ที่สุดนะฮะ ผมอ่ะบ้านผมอยู่ไกลโรงเรียนมาก ผมเนี่ยต้องขึ้นสะพานลอยตรงนี้นะฮะไปฝั่งนู้นคุณผู้ชม เพื่อมาขึ้น รถสองแถวตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องนั่งไป เรื่อยๆต้องนั่งรถจากโรงเรียนปั๊บ มาแถวบ้านผมแถวบ้านผมจะอยู่แถวนี้ นะก๋วยเตี๋ยวเป็ดสนามม้า ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่ซีดโคราชนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุด ในโคราชนะฮะร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดสนามม้าแต่ไม่มีม้าสักตัวนะครับนี่นะฮะเราจะวัด เขาเรียกว่าวัด นี่ฮะวัดระยะทางนะครับ 13.6 กิโลผมนั่งรถเมล์กลับประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะแต่นี้มันเป็นรถยนต์คุณผู้ชมเป็นรถยนต์นะฮะจริงๆคือมันประมาณ13กิโล13กิโลเนี่ยคุณผู้ชมรู้ป่าวว่าต้องผ่านอะไรบ้าง It's fucking big นะครับนี่คือสมัยก่อนเนี่ยโคราชแม่งมีห้างเดียวนะครับก็คือห้างเดอะมอลล์ นะครับก่อนที่จะมีเซ็นทรัลกับเทอร์มินอลตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้คือจุดที่ ศูนย์กลางของเด็กที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ต่างจังหวัดเด็กที่อยู่ต่างอำเภอแล้วมาเรียนโรงเรียนในเมืองอ่ะจะต้องมาตรงนี้คุณผู้ชมต้องมาตรงนี้ฮะ คือต้องมาขึ้นรถตรงนี้ครับแล้วมันจะต้องรถสองแถวผมก็ต้องผ่านแล้วสาวๆที่มาจากโรงเรียนอื่นก็ต้องเห็นสภาพหัวอุบาทของผมเว้ยว่าแบบไอ้เชี่ยนี่แม่งโดนก้อนผมมานะฮะแล้วหนักที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมนะครับรถสองแถวที่ผมนั่งผ่านเนี่ย แม่งผ่านโรงเรียนสตรีที่ใหญ่ที่สุดในโคราช โรงเรียนผู้หญิงล้วนนะฮะก็คือโรงเรียนสุรนารีวิทยาโอ้ตอนนี้พัฒนามาไกลมาก นี่แน่คุณผู้ชมครับนี่คือโรงเรียนสุรนารีวิทยาใหญ่ชิบหาย เด็กหลายพันคนดีไม่ดีผู้หญิง 3,000 คนมั้ง นะฮะแล้วเราจะย้อนกลับไปแถวๆสักปี 2016 นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยคือแต่ก่อนโรงเรียนเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมเด็กต้องเดินมา ตรงนี้ เพื่อมารอขึ้นรถเมล์ตรงนี้เนี่ยแถวๆตรงนี้ก็คือเป็นจุดรอรถเมล์นะครับแล้วทุกคนแม่งเห็นผมในสภาพแบบนี้แล้วทุกคนก็มอง นะฮะ กว่าจะถึงบ้านนะครับกว่าจะได้แก้ผมอีก มันเป็นปมไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าการโดนตัดผมครั้งหนึ่งเนี่ย โอ้โหแม่งแบบแม่งน่ารังเกียจมากนะครับการโดนตัดผมหนึ่งครั้งทำให้เรารู้สึกว่าเราอับอายมากเพราะฉะนั้นครั้งต่อๆไปเราจะไม่ เข้าโรงเรียนไปเพื่อโดนตัดผมอีกเว้ยนี่คือสาเหตุของเด็กแม่งหนีเรียนเว้ย แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเรียนพิเศษนะผมเรียนพิเศษออุ โคตรใหญ่เลยนะฮะ นี่อยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมสถาบันกวดวิชาออุ คือตรงนี้ออุจะรวมแบบวิชาอื่นด้วยดาวงดาวองอะไรเงี้ยพวกมีสอนฟิสิกส์นะแล้วก็จะมีเด็กตั้งแต่สุรนารีราชสีมาที่เป็นโรงเรียนชายล้วนกับหญิงล้วนนะฮะเด็กในโรงเรียนแม่งรวมกันน่าจะประมาณ 6,000 คนแล้วเรามีโรงเรียนอื่นอีกโรงเรียนเอกชนนี่นั่น แล้วเราต้องเอาทรงผมอุบาท ทรงผมอุบาทเว้ย เข้าไปเรียนพิเศษเว้ยเพราะว่าวันนั้นแม่งเป็นคอร์สสำคัญแล้วเราขาดไม่ได้แล้วเราก็ต้องไปในสภาพนั้นนะ แล้วถ้าเกิดผู้ชมโดนตัดผมมาอย่างนั้นนะ ใครจะอยากเข้าไปเรียนวิชากวดวิชาวะถูกปะสมมติพ่อแม่แม่งเสียตังค์กวดวิชาไปแล้ว นะฮะ คือ มันก็จะมีคำถามนะครับ ถามมาว่า แล้วทำไมเราไม่ตัดให้เป็นระเบียบตั้งแต่แรกเลย คือคำถามเนี่ย คุณเนี่ยน่าจะไม่เคยเข้าโรงเรียนมานานแล้วนะครับเป็นเพราะว่าสมัยผมนะสมัยผมไม่นับสมัยนี้นะสมัยผมเนี่ย ไว้ประมาณผมเนี่ย มาเนี่ยโดนแล้วนะฮะโดนแล้วนะครับโดนตัดละโดนตัดเรียบร้อยนะฮะไปแก้เป็นทรงนักเรียนนะครับนะฮะครูบางคนนะครับครูบางคนไม่ได้ตัด บางโรงเรียนดีกว่าบางโรงเรียนไม่ได้ตัดทรงผมหน้าเสาธงอย่างเดียวนะ ไม่ได้ตัดทรงผมหน้าเสาธงอย่างเดียวไปตัดในห้องเลยนะฮะเด็กเรียนอยู่อ่ะแม่งเดินเข้าไปตัดเลยก็มีนะโรงเรียนผมเนี่ยมีนะครับสมัยก่อนโอ้โห แม่งตัดเฮี้ยนเลยนะฮะนั่งเรียนอยู่กูโดนแล้วบางคนเด็กสมัยนั้นแม่งโดดออกจากห้องเรียนโดดออกหน้าต่างเลยนะเพื่อหนีการตัดผมอ่ะคุณผู้ชม นะฮะมันเลยเป็น สาเหตุหนึ่งอันนะที่ ทำให้เด็ก แม่งโดนด้อยค่าจากแค่ทรงผมอะ และไอ้ครูบางประเภทที่อยู่ในคลิป แบบเนี้ย แบบ ติดหมอยังอ่ะ ไม่ติดหมอดิทรงผมอย่างเงี้ยไม่ติดหมอมึงอย่าพูดเรื่องทรงผมอ่ะเห็นไหมมันเลยกลายเป็นการด้อยค่าในสิ่งที่แบบมันไม่ควรด้อยแม่งมนุษย์เราแม่งมีผมที่แบบขึ้นมาอยู่แล้ว นะฮะ นึงตัดหัวโล้นไปโดนตบเลยนะเอาจริง นะฮะนี่ยังไม่นับนะ ตัดหัวเกรียนไปอย่างเงี้ยเพื่อนในห้องบางคนแม่ง เด็กบางคนไม่ได้น่ารักทุกคนนะ คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมฮะ เด็กบางคนไม่ได้น่ารักทุกคนนะตอนนี้นะฮะก็ ใครที่เจออาจารย์พูดแบบนี้นะผมก็สนับสนุนนะฮะให้ถ่ายออกมาเยอะๆนะฮะโดยเฉพาะไอ้พวกพูดดูถูก เด็กนักเรียนนะครับ มากมายแบบนี้ก็ควรถ่ายออกมาให้สังคมเห็นนะเป็นสิ่งที่ดีนะผมชอบคลิปนี้มากผมชอบคลิปนี้มากนะครับว่า แม่งยังมีครูที่แบบนี้อยู่ในสังคม นะครับแล้วก็ใช้คำพูดดูถูก ใช้ทรงผมดูถูกคนด้วยนะครับแล้วก็ดูถูกอาชีพตัวมันเองด้วยนะว่าแบบมึงไม่ใช่หมอมึงมาพูดเรื่องทรงผมกับนักเรียนทำไมใช่ไหมฮะก็ดีนะครับสนับสนุนให้แบบถ่ายออกมาเยอะๆนะครับเราจะได้เห็น สิ่งที่มันเป็นปมของสังคมนี้อยู่นะว่าแบบคนพวกนี้แม่งคือตัวทำลายชาติตั้งแต่ด่านแรกเลยไม่ได้ผลิตศิษย์ไม่ได้ผลิตเด็กออกไปให้แบบมีคุณภาพอะแต่คือต้นตอที่แบบ มันเป็นครูอะแม่งมันกลับมีความคิดที่แย่ซะเองนะฮะเพราะฉะนั้นสุดยอดมากๆนะครับคลิปนี้ถ่ายมาเยอะๆนะผมชอบมากนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับวันนี้น่าจะ บ่นเรื่องทรงผมมานานแล้วนะครับขออภัยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ขออภัยจริงๆนะครับสำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์นะครับสักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆนะครับนานๆทีผมจะโผล่มาบ่นนะไอ้แมสนี่ก็หลุดเหลือเกินนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับทรงผม ไม่ได้อยากเท่หรอกแต่ว่าผมมันแทงตา